ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้จะมาแนะนำรูปแบบการเสพกาแฟแบบใหม่ เขาเรียกว่าเป็น แพ็กเกจรายเดือนเหมือนพวกมือถืออะไรพวกนี้นะครับ มาแนวแปลกหน่อยนึงนะครับ ตัวนี้ นะครับแพ็กเกจนี้รูปแบบนี้เขาเรียกว่า NESCAFE Dolce Gusto นะครับนำเสนอโดย NESCAFE นะครับรายละเอียดเป็นยังไงบ้าง การสมัครแพ็กเกจนี้นะครับ ง่ายๆ แค่เราสั่งแคปซูลกาแฟมานะครับ อย่างน้อยเดือนละ 3 กล่องนะครับ ซึ่งผมก็สั่งมาแล้ว ก็คือ Green Tea Latte นะครับ แล้วก็ Cappuccino Ice นะครับ แล้วก็เอสเปรสโซ่นะครับทั้ง 3 ตัวนี้ ส่วนตัวนี้จะมาแถมมากับเครื่องนะครับ เมื่อเราสั่ง 3 กล่องนี้นะครับมาต้องสั่งทุกเดือนนะครับ เดือนละ 3 กล่องสามารถเปลี่ยนเมนูได้นะครับ เปลี่ยนรูปแบบกาแฟได้ เดี๋ยวผมจะแนะนำในบทความอีกทีนึงนะครับ เขาก็จะแถมเครื่องนี้มา ตัวนี้เรียกว่า Mini Me Bag นะครับ ก็คือ เหมาะสำหรับการกินคนเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าเราสั่ง 5 กล่องหรือมากกว่านั้นก็จะได้เครื่องรุ่นใหญ่มานะครับ ก็เหมาะสำหรับไปวางไว้ออฟฟิศหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มูลค่า 4,490 บาทนะครับ ส่วนตัวนี้ นะครับก็เป็นที่เก็บแคปซูลกาแฟนะครับ ซึ่งเก็บได้เยอะนะครับ มีมูลค่าประมาณ 899 บาท ก็จะให้ฟรีมาเลยถ้าเราสมัครแพ็กเกจนี้นะครับ เป็นแพ็กเกจรายเดือนละตกประมาณ 800 กว่าบาทนะครับ เดือนละ 800 กว่าบาท ตัดยอดจากบัตรเครดิตนะครับ ทีนี้เข้าเรื่องเราเลยดีกว่านะครับ หลายคนอาจจะเคยเห็น รูปร่างของมัน แต่ไม่รู้ว่ามันใช้งานยังไงนะครับ วิธีใช้งานง่ายมาก ง่ายตั้งแต่ประกอบแล้วนะครับ ชิ้นส่วนไม่มีอะไรแค่บางแท่นนี้เฉยแท่นนี้เป็นแท่นรองน้ำเฉยๆนะครับ บางลง ตัวอื่นมันมากับชุดมาเลย เราไม่ต้องประกอบใหม่ มีแค่ตัวแท่นนี้ที่แยกนะครับ เริ่มต้น ส่วนประกอบของเครื่องนี้นะครับ มีอะไรบ้าง ตัวนี้ หันนิดนึงนะครับ เป็นที่วางนะครับ ส่วนด้านบน ตัวนี้เป็นที่ปรับระดับกาแฟนะครับ ว่าเราจะกดให้น้ำลงมามากน้อยแค่ไหนนะครับปรับระดับได้อย่างเช่นแก้วเราเล็ก เราก็ปรับน้อยๆนะครับ แก้วเราใหญ่ก็ปรับมากหน่อย แล้วก็บาง กาแฟบางตัวอย่างเช่นตัวนี้ green tea ชาเขียวนะครับ ก็ใช้แคปซูล 2 อัน นมแล้วก็ชาเขียวนะครับ มันจะมีบอกด้วยว่า layer หรือว่าระดับน้ำนะครับ เราต้องกดเท่าไหร่นั่นเอง อันนี้จะบอกชัดเจนนะครับ ไม่ยุ่งยาก แต่ส่วนใหญ่เราจะต้องกดนมก่อนนะครับ กาแฟส่วนใหญ่เรากดนมก่อน แต่ถ้าใครอยาก create เมนูใหม่ๆ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ตัวนี้เป็น layer ของมัน แล้ว ด้านหลังนะครับ เพื่อนๆมองเห็นเนาะ ด้านหลังตัวนี้จะเป็น คันโยกนะครับ ตอน ตอนจะให้น้ำลงแล้วล่ะ ตอนนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว โยกไปด้านขวาซึ่งจะเป็น โทษทีนะครับ ด้านซ้ายซึ่งจะเป็นเมนู มีสีให้เราเห็นเป็นสีน้ำเงิน ก็จะเป็นสำหรับเมนูเย็นนะครับ เมนูเย็นคือต้องมีระบุว่าไอซ์ด้วยนะครับ ถ้าไม่มีก็แสดงว่าเป็นเมนูร้อน ถ้าร้อนก็กดมาทางด้านขวามือเป็น ปุ่มสีแดงนะครับ แล้วก็พอมันได้ถึงระดับที่เราเลือกมันก็จะหยุดไปเองนะครับ stop ไปเอง อันนี้เราไม่ต้องกังวลว่าน้ำจะล้นแก้วไหมอะไรไหมนะครับ แล้วก็อะไรอีกบ้าง ตัวนี้คือที่ใส่แคปซูลกาแฟนะครับ เราก็แค่เปิดตัวนี้ขึ้นมาปั๊บ แล้วก็ดึงตัวนี้ออกมาได้ ข้างในก็จะมีแคปซูลอยู่นะครับ ซึ่งตอนใส่แคปซูลกาแฟเราไม่ต้อง ดึงฝาพลาสติกออกนะครับ เดี๋ยวมันจะจัดการของมันเองได้เลย ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากนะครับอย่างตัวนี้ผมเอาไปทิ้งก่อนนะครับ ตัวนี้เมื่อกี้เพิ่งลองไป ทิ้งเสร็จเรียบร้อย ต่อมา เราอยากทำชาเขียวกินนะครับทำยังไง ก็แค่อันดับแรกนี่ครับ ใส่นมลงไปนะครับ ซึ่งในแคปซูลของนมบอกเลยว่าให้กดไปที่3นะครับ layer ที่ 3 จากด้านล่างนะครับเราก็ใส่ไปแค่นี้ แล้วก็ยัดเข้าไปปั๊บ ปิด แค่นี้แล้วก็เลื่อนตาม layer ที่เราต้องการ จากนั้นก็กดคันโยกไปด้านขวามือเพื่อให้ได้กาแฟร้อนนะครับ ปั๊บยังไม่ได้เพราะอะไร <laughs> เพราะผมลืมกดปุ่ม power ตัวนี้นะครับโทษที ด้านบนจะมีปุ่ม power นะครับ เรากดหนึ่งครั้งนะครับ มันจะมีสีแดงขึ้นแล้วก็กระพริบ แสดงว่าเครื่องยังไม่พร้อมนะครับ เพราะว่าเครื่องต้องดึงน้ำจากด้านหลังมาต้มน้ำนั่นนี่โน่นรอเรานะครับ ลักษณะนี้ รอมันกระพริบจนมันขึ้นสีเขียว เราค่อยเริ่มปั่นกาแฟได้นั่นเอง นะครับ สักครู่นะครับ ซึ่งถ้าเรา จะทำเมนูเย็นเราก็ใส่น้ำแข็งไปนะครับ ซึ่งผมก็แตะเตรียมแก้วสำหรับเมนูเย็นอะไรพวกนี้มันเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เมนูร้อนก็ตามลำดับนี้ เรียบร้อยตัวนี้ขึ้นปุ่มสีเขียวเราก็เริ่มได้ ผมกดปั๊บเครื่องก็จะเริ่มรันนะครับ จากนั้นก็จะปล่อยนมออกมา ไอร้อนขึ้นเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็เอาฝานี้ขึ้นปั๊บนะครับ แล้วก็ดึงเพื่อเอาแคปซูลไปทิ้งนะครับ หลังจากนั้นก็เอาแคปซูลของชาเขียวมา ก็มี layer ที่ 3 เหมือนกันนะครับ เราก็ใส่ไปปั๊บนะครับ ปิดนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับขนาดแก้วนะครับ อันนี้ layer 3 น่าจะพอดีแก้วนะครับ เรียบร้อย แล้วก็ป๊บ กดไปนะครับ แล้วก็ชาเขียวก็จะลงมา สวยงามครับ แค่นี้เราก็จะได้เสพกาแฟของเรานะครับ ได้สบายๆที่บ้านนะครับ ถ้าล้นมาก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ตรงนี้เรามีที่รองอยู่แล้วนะครับ เรียบร้อย จะเห็นว่าเป็น layer สวยงามมาก น่าทานมาก แถมเมื่อกี้ผมชิมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คืออร่อยมากนะครับ ก็อันนี้คือแพ็กเกจรายเดือนของ NESCAFE นะครับ อันนี้เอามาแนะนำกัน